สวัสดีครับ วันนี้ภาคกลางและภาคเหนือระวังฝนสะสมและก็น้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับไม่ต้องเสียเวลาครับย่ำรุ่งของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้เป็นวันอังคาร พี่น้องดูเลยนะครับภาพซ้ายมือคือแนวลมล่างมรสุมพัดหอบความชื้นระดับฐานเมฆ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะ เป็นไงเอ่ยฮะในวันนี้ครับวันนี้เริ่มตั้งแต่เช้าเลยจะเห็นว่าวันนี้ลมมรสุมพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงไม่ตกเลยนะครับมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ฮะดึกยันรุ่งสางของวันนี้เลยทีเดียวโดยเฉพาะด้านซ้ายหรือด้านชายแดนตะวันตกของประเทศนะครับ โดยลมนั้นสาดมาด้วยพื้นสเกลความเร็วลมสีไข่ไก่ล้วนๆเลยนะครับทางด้านตะวันตกเนี่ยครับซึ่งทั้งนี้ลมล่างมีแนวพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ดูเหมือนดูเหมือนว่าอะไรครับพี่น้องจะเฉียงกดลงแนวลมคว่ำลงกว่าเมื่อวานนี้เสียอีกนะครับสาดลงมายาวๆเลยนะครับปกคลุมประเทศไทยไว้ตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้นะฮะ ตามลูกศรสีดำที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ แต่พอเข้าช่วงบ่ายในวันนี้ฮะบ่ายจดอ่าบ่ายคล้อยเย็นนะฮะแนวลมเริ่มกระดกหัวขึ้นมาเป็นแนวท็อปยกขึ้นแล้วฮะ ยกขึ้นแล้วก็สาดเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำและล่องความกดอากาศต่ำนะฮะบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะฮะอยู่แถวแถวลาวนั่นแหละครับโดยการยกกระดกตัวขึ้นของแนวลมเป็นผลให้ แอนิเมชันสายลมนะฮะเราดูกันง่ายๆพัดสอบเบียดบั๊มกันด้วยฮะตามแนวลูกศรสีดำฉะนั้น action นี้ก็จะทำให้ เริ่มมีฝนตามบริบทของลมอีกเช่นเคยตั้งแต่เย็นค่ำเป็นต้นไปในบริเวณภาคกลางตะวันออกอีสานล่างและภาคใต้บนนะครับพี่น้อง แล้วก็ภาคเหนือนะไม่ต้องพูดถึงเพราะโดนไซโคลนิกครอบอยู่นะฮะวันนี้ด้านตะวันตกของประเทศไทยเราแม้ทรงลมมรสุมล่างจะเอียงเฉียงคว่ำลงก็แล้วแต่นะฮะ แต่ฝนจะดีนะครับวันนี้รวมถึงพี่น้องเมืองกาญจนบุรีด้วยในวันนี้เหตุจากได้ตัวช่วยจากทรงลมบนนะฮะ หมุนวนวิทน้ำใสนั่นเองฮะไปดูกันเลยครับรายละเอียดของลมบนในภาพทางด้าน ขวามือถัดไปของพี่น้องเห็นไหมครับนั่นก็คือแนวการพัดของคลื่นกระแสลมบนขับเคลื่อนกลุ่มเมฆฝนฮะ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญเลยทีเดียวในการกำหนดทิศทางฝนคู่ขนานกับลมมรสุมในวันนี้ครับ เป็นไงครับพี่น้องดูแล้ววันนี้ตามลูกศรสีเหลืองฮะวันนี้คลื่นกระแสลมบนฮะเกี่ยวเนื่องเป็นเส้นเดียวกันเป็นแพใหญ่ฮะ โดยการไหลเคลื่อนผ่านไปในแต่ละพื้นที่ก็จะมี action หรือบทบาท เปลี่ยนไปตามการโยกตัวและก็ทิศทางของสายลมโดยเราจะเห็นว่าทิศทางลมบนเราไปเริ่มนะฮะเริ่มก่อนจากทางภาคใต้ขึ้นมานะครับ พัดเป็นทิศใต้นะฮะวันนี้จากด้านล่างนะฮะโดยเป็นลมบนที่ออกจากศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนิกบริเวณใต้ประเทศอินโดนีเซียนะฮะ พัดผ่านขึ้นมานะฮะภาคใต้ของไทยเรานะฮะขึ้นมาผ่านภาคใต้ของไทยเนื่องจากเป็นลมเย็นแห้งจึงทำให้ใต้ล่างของประเทศไทยอากาศยังยกตัวไม่ดีมีฝนยังคงน้อยอยู่ฮะจากนั้นฮะ ลมบนนั้นก็เคลื่อนออกทางขวาขึ้นไปทางทะเลจีนใต้ตอนบนแล้ววนกลับมากลายเป็นลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับพี่น้อง ทางด้านขวามือบนของพี่น้องฮะโดยพัดวนเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ทางด้านตะวันตกนะฮะ ตะวันตกของภาคเหนือไทยฮะโดยวนกลับขึ้นไปทวนเข็มนาฬิกาเป็นวงไซโคลนิกนะฮะ ครอบประเทศไทยตอนบนและตอนกลางไว้ทั้งหมดนะฮะ เห็นไหมครับพี่น้องมองง่ายๆนะครับตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทรงลมบนแบบนี้ครับพี่น้อง ฤดูฝนถ้าทรงลมบนพิสดารแบบนี้บอกกับพี่น้องเลยไม่ต้องมีพายุหรอกครับไม่ต้องมีเลยครับมันสามารถปั๊มน้ำได้สบายๆเพราะมันสร้างฝนได้นั่นเองนะฮะ ดังนั้นเมื่อทิศทางหางเสือของลมบนและลมล่างมรสุมไปในแนวนี้ก็จะทำให้ภาคต่างๆของประเทศไทยในเช้าวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ฮะ วันที่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ ไปอีกเป็นถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ในวันนี้จากลมบนวนเป็นไซโคลนิกครอบไว้แล้วก็นำพาเมฆฝนจากล่องและหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลังแรงขึ้นนะ ในประเทศลาวตอนบนนะวนเข้าตกหานะฮะตกใส่นะครับโดยปริมาณฝน ตกปานกลางขึ้นไปนะฮะไปถึงหนักได้นะจะขยับเอียงเปลี่ยนมาทางด้านตะวันตกของภาคบ้างฮะในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะฮะจังหวัดตากนะฮะแล้วก็จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ฮะเหมือนเดิมจากอิทธิพลของหย่อมโลด้านบนนะฮะแรงขึ้นและมีแนวลมพัดสอบเบียดกันบริเวณภาคอีสานด้านล่างนะฮะฝนก็จะยังคงกระจายตัวได้ดีเหมือนเดิมและจะมีฝนตกปานกลางขึ้นไปได้ในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬอุดรธานีสกลนครมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับภาคกลางนะวันนี้จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ฮะจากแนวลมบนวนเป็นไซโคลนิกครอบไว้ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยฮะ แล้วก็ลมมรสุมพัดสอบเบียดกันฮะลมมรสุมพัดสอบเบียดกันตามแนวลูกศรสีดำและก็สีเหลืองโดยจะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้ถึงหนักได้เลยนะครับพี่น้องในวันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วก็จะขยับมาใกล้ๆกรุงเทพก็คือนครปฐมนะฮะสมุทรปราการนะฮะสมุทรสาครและก็สมุทรสงครามนะฮะก็จะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้นะฮะในพื้นที่ภาคกลางราบลุ่มต่างๆเดี๋ยวนี้นะครับ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ตามแนวลมเบียดเช่นเดียวกันนะฮะโดยมีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสามสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตนะฮะ คลื่นลมในทะเลวันนี้นะครับพี่น้องวันนี้สูงขึ้นทั้งสองฝั่งนะฮะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงสองเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นจะสูงขึ้น สองถึงสาม เมตร สวัสดีครับ